ราศีมีนเอ๋ย คลิปนี้จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ จัดทำเพื่อชาวราศีมีนโดยเฉพาะ สวัสดีชาวราศีมีน สวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน ในขณะนี้ก็ใกล้ที่จะผ่านพ้นเดือนแรกของปี 2024 ชาวราศีมีนเอ๋ย ดวงชะตาของท่านนั้น ในตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง หากท่านใดที่กำลังเหนื่อย หากท่านใดที่กำลังท้อแท้ ก็ขอให้ท่านลุกขึ้นสู้ สู้กับปัญหา อย่ายอมแพ้ เคราะห์กรรมต่างๆนั้น ก็จะอยู่กับเราเพียงไม่นาน ก็ขอให้ท่านนึกถึงคำที่กล่าวว่า ฟ้าหลังฝนมักจะสวยงามเสมอ ราศีมีนเอ๋ย ดวงชะตาของท่านนับจากนี้ไป ถือว่าจะเป็นการก้าวเดินในเส้นทางที่ไม่ธรรมดา เป็นเส้นทางที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ เป็นเส้นทางที่จะนำพาไปสู่ความก้าวหน้า ซึ่งเส้นชัยหรือจุดหมายของแต่ละท่านนั้นที่ตั้งกันไว้ ล้วนแล้วแต่มีความแตกต่างกัน บางท่านก็ขอให้ร่ำรวยเป็นเจ้าคนนายคน บางท่านก็ขอแค่มีกินมีใช้สอยไม่มีหนี้สินติดเนื้อติดตัว และในบางท่านก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานา ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ชาวราศีมีนเอ๋ย เกณฑ์ดวงชะตาของท่านนับจากนี้ไป ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้น มีเกณฑ์ที่จะสมหวัง มีเกณฑ์ที่จะสมปรารถนาแต่หนทางเดินที่ปราศจากอุปสรรคนั้นในโลกนี้ไม่มี ดวงชะตาของท่านนั้น จากนี้ไปถึงช่วงสงกรานต์ ชาวราศีมีนเอ๋ย ท่านจะพบเจอปัญหาที่เปรียบเสมือนเป็นด่านทดสอบ ซึ่งปัญหาที่มีเกณฑ์พบเจอนั้น มี3เรื่องราวที่จะทำให้ท่านนั้นลำบากอกลำบากใจได้หากท่านสามารถยับยั้งปัญหา หากท่านสามารถแก้ไขปัญหา ไม่ให้ปัญหานั้นเกิดขึ้นมาได้ ดวงชะตาของท่านในช่วงครึ่งปีแรกนั้น ถือว่าเป็นราศีที่มีดวงชะตาที่ดีเป็นลำดับต้นๆเลยทีเดียว การเงินของชาวราศีมีนในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ ชาวราศีมีนเอ๋ยในช่วงถัดจากนี้ไป ดวงชะตาการเงินของท่านนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศีมีนนั้นมีลักษณะนิสัยที่เป็นคนขยันมีความเพียรมานะพยายามเป็นคนที่หาเงินเก่ง ไม่ว่าจะคิดไม่ว่าจะทำอะไรค่อนข้างที่จะได้ผลตอบแทนกลับมาดีอย่างมาก ชาวราศีมีนเอ๋ย ท่านจะมีความคิดจะมีแนวคิดที่แปลกใหม่ เป็นแนวคิดที่สามารถต่อยอดทำเป็นอาชีพเสริมทำเป็นอาชีพพิเศษได้ สำหรับผลตอบแทนที่ท่านจะได้กลับมานั้นก็ถือว่าจะทำให้ชาวราศีมีนนั้นถึงกับหายเหนื่อยเลยทีเดียว แต่ก่อนที่ท่านจะประสบความสำเร็จ ชาวราศีมีนเอ๋ย ท่านจะต้องพบเจอกับปัญหาที่ทำให้ลำบากใจอยู่พอสมควร ท่านมีเกณฑ์จะได้รับเงินต่างๆไม่ตรงตามวันเวลาที่นัดหมายกันไว้ หรือจะไม่ได้เงินก้อนในครั้งเดียวมีเกณฑ์จะได้เงินแบบทยอยผลัดผ่อนซึ่งอาจจะทำให้ท่านนั้นหมุนเงินไม่ทันในช่วงปลายเดือนได้เช่นกันซึ่งชาวราศีมีนนั้นสำหรับการเงินที่ดีชาวราศีมีนรู้จักหาช่องทางนำเงินเข้ากระเป๋า ซึ่งถือว่าเป็นความพิเศษเป็นวิธีที่แตกต่างจากคนอื่นๆและเป็นวิธีที่ชาวราศีมีนนั้นค่อนข้างที่จะถนัดมาก 2. การงานของชาวราศีมีนท่านนับจากนี้ไป ท่านจะมีความคิดจะมีไอเดียที่ทำให้เกิดงาน เกิดรายได้อยู่เป็นประจำ แต่กว่าท่านจะลงมือทำได้นั้น ท่านจะต้องพบเจอกับอุปสรรคเกี่ยวกับคนรอบข้างจะมีการพูดจาบั่นทอนความรู้สึก พูดจาขัดขวาง นั่นจึงทำให้ชาวราศีมีนนั้น เกิดไขว้เขว และมีความคิดที่จะล้มเลิกในการจะทำอะไรสักอย่างลงได้ ชาวราศีมีนท่านใดที่ทำงานประจำหรือเป็นพนักงานออฟฟิศต่างๆ ท่านก็จะพบเจอกับปัญหาที่เกี่ยวกับงาน จะพบเจอกับงานด่วนงานเร่งแต่ส่วนมากก็จะเป็นงานของคนอื่นเสียมากกว่า ชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือ มีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าไปมีส่วนรับผิดชอบ หรือบางทีชาวราศีมีนก็ต้องพบเจอกับงานฝากหรืองานขอแรง ซึ่งกว่าที่ชาวราศีมีนจะได้ทำงานของตัวเองนั้น ก็เกือบจะถึงวันกำหนดส่ง เกือบถึงวันที่จะต้องส่ง นั่นจึงทำให้ชาวราศีมีนนั้น ทำงานของตัวเองเสร็จทันก็จริง แต่ก็จะเกิดปัญหาตามมา ต้องมีการแก้ไขงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้งานนั้นต้องล่าช้าออกไป ซึ่งผลเสียก็จะมาตกอยู่กับตัวของชาวราศีมีน ก็ขอให้ชาวราศีมีนรู้จักปฏิเสธ เพราะอาจจะมีเกณฑ์ทำให้งานประจำงานหลักของชาวราศีมีนนั้นเกิดปัญหาได้ อุปสรรค 3 เรื่องด้วยกันที่มีเกณฑ์เกิดขึ้น มีเกณฑ์จะเข้ามาขวางทางเดินชีวิตของชาวราศีมีน 1. ชาวราศีมีนเอ๋ย ท่านต้องระวังการค้ำประกันต่างๆ หรือแม้แต่การให้ใช้สิทธิ์ ใช้ชื่อของชาวราศีมีน ในการทำธุรกรรมต่างๆ ชาวราศีมีนเอ๋ย ในช่วงถัดจากนี้ไป ชาวราศีมีนมีเกณฑ์จะพบเจอกับคนใกล้ตัว ขอความช่วยเหลือให้ชาวราศีมีนนั้นค้ำประกันในรูปแบบต่างๆ ซึ่งจะเป็นคนใกล้ตัว เป็นคนใกล้ชิดที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือ หรือแม้แต่การขอใช้สิทธิ์แทน อาจจะเป็นการกู้หนี้ยืมสิน กู้เงินแต่ใช้ชื่อของชาวราศีมีน การซื้อรถ การซื้อบ้าน เป็นชื่อของชาวราศีมีน หรือแม้แต่การขอหยิบขอยืมบัตรเครดิต เพื่อผ่อนสินค้าผ่อนของใช้ต่างๆ ก็ต้องขึ้นอยู่กับชาวราศีมีนจะพิจารณาช่วยเหลือหรือไม่ ซึ่งถือว่าการช่วยเหลือนั้น เป็นการเอาทุกข์ของคนอื่นเอามาใส่ไว้ที่ตัวของเรา การค้ำประกันหรือแม้แต่การขอใช้สิทธิ์กว่าจะผ่อนหรือกว่าจะผ่านพ้นเงื่อนไขต่างๆได้นั้น ย่อมใช้เวลานานพอสมควร ก็ขอให้ชาวราศีมีนคิดและพิจารณาให้ดีในการช่วยเหลือใครก็ตาม 2. ชาวราศีมีนเอ๋ย ในช่วงนี้ท่านต้องระวังของมีค่าจะสูญหาย ชาวราศีมีนเอ๋ย ดวงชะตาของท่านนับจากนี้ไป ท่านต้องระวังของมีค่า มีเกณฑ์จะตกหล่นสูญหาย ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนนาฬิกาโทรศัพท์ ไม่ว่าจะไปที่แห่งใด ชาวราศีมีนก็ควรที่จะตรวจสอบรายละเอียดตรวจสอบสิ่งของให้ครบทุกครั้ง ชาวราศีมีนในช่วงนี้ ต้องระวังการถูกโจรกรรม การถูกจี้ชิงวิ่งราว สถานที่ใดเป็นสถานที่อันตราย หรือเป็นพื้นที่เปลี่ยว ก็ขอให้ชาวราศีมีนควรที่จะหลีกเลี่ยง ไม่ควรที่จะสัญจรในเส้นทางนั้นๆ ก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ชาวราศีมีนก็ต้องตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สหุงต้ม หรือแม้แต่ระบบไฟต่างๆ ก็ขอให้ชาวราศีมีนอย่าประมาท เพราะมีเกณฑ์อาจจะเกิดปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอัคคีไฟก็เป็นไปได้ 3. ชาวราศีมีนเอ๋ย ท่านต้องระวังปัญหาความใจร้อนของตัวเอง ชาวราศีมีนเอ๋ย ท่านนับจากนี้ไป หากท่านมีการเดินทาง มีการใช้รถ มีการใช้ถนน ท่านต้องระวังการเกิดอุบัติเหตุจากความประมาท ไม่ควรเล่นโทรศัพท์ในขณะที่ขับขี่ยานพาหนะ หรือแม้แต่ระวังการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ ระวังการเกิดอาการหลับใน และที่สำคัญ ชาวราศีมีน ท่านต้องระวังความใจร้อนความหัวร้อนของตัวเอง ระวังการควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ มีเกณฑ์อาจจะขับรถปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมา บีบแตรใส่กัน หรือแม้แต่แย่งกันหาที่จอดรถ ซึ่งทุกอย่างทุกปัญหาสามารถเกิดขึ้นได้ ก็ขอให้ชาวราศีมีนควบคุมสติอารมณ์ให้ได้ หนักนิดเบาหน่อยก็ขอให้อภัย เพราะปัญหาที่ตามมานั้น ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ และค่อนข้างที่จะแก้ไขยากมากเลยทีเดียว การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมีน ทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ พื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีมีน นับจากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ พื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้น ถือว่ามีเกณฑ์ดวงที่ดี มีดวงเรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทอง หากชาวราศีมีนท่านใด ที่พร้อมจะรับความร่ำรวย พร้อมจะรับความสำเร็จที่กำลังจะก้าวเข้ามาในชีวิต ก็ขอให้ชาวราศีมีนตั้งจิตให้มั่น แล้วพิมพ์คำว่า ต่อแต่นี้ไป ไม่มีอะไรมาฉุด ไม่มีอะไรมารั้งตัวของข้าพเจ้า มือซ้ายจะโกยทอง มือขวาจะโกยเงิน รวยไม่มีที่สิ้นสุด รวย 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 เพียงเท่านี้เพื่อให้ดวงจิตของชาวราศีมีนเปิดรับพลังงานดีๆที่อยู่รอบๆตัว ก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่าน ร่ำรวยประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ